อ้าวเปิดคลิปแล้วเหรอ สวัสดีครับ โอ้ร้านก้องล้อซิ่งเรียโอ้เลือกไม่ถูกเลยนะขนาดเราเราเองเนี่ย ยังอยู่กับคุกคีอยู่กับล้อนะบอกเลยว่าสี่สิบกว่าชุดวันนี้มาจัดโปรนะลูกค้ารีบมาตำได้เลยนะแต่ที่เห็นอยู่เป็น V Series นะเป็น ที แปดจุดห้า แล้วก็กว้างเก้า offset ศูนย์กว้างเก้า offset ยี่สิบห้าแล้วก็กว้างเก้า offset ศูนย์เนี่ยมีทั้งห้ารูและหกรูด้วยนะใส่ Z Edition ไม่ล้นเลยนะตัวนี้โอ้หมาดำนะด้ามหนังสติ๊กนะโอ้โห วี หนึ่ง วี สอง วี สาม จัดให้ทั้งห้ารูและหกรูเฮ้ยตัวนี้หกรูด้วยนะโอ้โห ดูศาสตร์มาดูที่ตากล้องนะเออโอ้โหเต็มแจ่มเลย ล้อเปล่าๆ turn ล้อเดิม ทุกสภาพนะล้อเดิมล้อแต่งนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทเท่านั้น แจ๋วปะล่ะ เออจัดไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะเอาล้อเดิมมา turn ทุกลายนะย้ำว่าต้องมีสี่วงนะครับนะล้อเดิมล้อแต่งได้หมดเลยนะครับนะเพิ่มแค่หมื่นเอ็ดโอ้โหจัดไปนะก็ถูกไหมสุดๆนะนะแล้วก็นี่นะอ่า เป็นไง อาร์ ที เอ็กซ์ นะเออแล้วก็ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า นะมีทั้งหกรูแล้วก็ห้ารูแต่ห้ารูยังไม่มามาหกรูก่อนนะสาย แปดจุดห้า หกรูไม่ล้นเลยนะแล้วก็อันนี้นะนะ ที ซี นะศูนย์ศูนย์ห้านะครับหกรูนะครับสีบอลสีเท่ากันนะ แปดจุดห้า แล้วก็ตัวนี้ด้วยครับ ซี อี ยี่สิบแปด นะ ซี อี ยี่สิบแปด แปดจุดห้า หกรูอ่าเป็นไงแล้วก็นี่สามชุดสีเท่ากันสีดำสีน้ำตาล กว้างเก้าแต่ออฟเซ็ต ไม่ล้นนะออฟเซ็ตยี่สิบห้ากว้างเก้าออฟเซ็ตยี่สิบห้าทั้งหมดนี่นะเป็น แปดจุดห้า ทั้งหมดเลยนะแล้วก็เก้า เก้าในแค่สามชุดนี้นะ turn ล้อเก่านะทุกสภาพทุกวงนะสี่วงไม่ใช่ทุกวงขอให้มีสี่วงครับหนึ่งชุดนะขอบสิบแปดก็ได้ขอบอะไรก็ได้นะเพิ่มแค่ แปดพัน เท่านั้นโอ้โห ว้าวปะล่ะนะเพิ่มแค่ แปดพัน เท่านั้นนะนะถ้าเกิดอยากได้ล้อใหม่ยางใหม่เดี๋ยวจัดโปรให้อีกเดี๋ยวรอมาดูนะว่าโปรโมชั่นจะขนาดไหนแต่นี้ราคาโปรล้อเปล่านะเออแล้วก็มียางเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยครับถ้าเกิดอยากได้แบบไหนล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ล้อใหม่ยางใหม่จัดให้ได้ครับนี่ส่วนตัวนี้เป็นกว้างเก้าออฟเซ็ตศูนย์นะครับสำหรับรถตัวสูงนะครับใส่แล้วสวยๆแน่นอนหรือจะเลือกใส่เป็น อ่าล้อแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ชุดแล้วก็นี่แล้วก็ ด้านหลังเห็นไหมเอ่ยอ่าจัดเซตให้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline นะสี่ลายที่เห็นอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดรัดคู่ยางเป็นยางสายลุยดอก เอ ที เนี่ยจะเข้ากันไหมนี่ให้ชมอย่างนี้เลยนะครับนะอ่าหนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ชุดนะส่วนราคานะครับล้อเปล่าเหมือนเดิมครับนะ turn ล้อเก่าทุกสภาพสี่วงนะครับขอบเท่าไหร่ก็ได้นะครับขอแค่สี่วงนะครับ เพิ่ม แปดพัน พอ ว้าวนะอ่ะจัดไปครับรอๆแบบนี้เลยอ่ารอๆแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็เดี๋ยวมาจัดให้ทีล้อควบยางจะจบราคาเท่าไหร่ แต่วันนี้เอาไปโปรล้อเปล่าก่อนโอ้โห มาสาดกันเลยครับ ยับยับเลยนะอ่าจัดให้ราคาพิเศษเลยนะเสาร์อาทิตย์นี้รีบทำให้ยังไม่หมดเลยมีอีกมีอีกแถวหนึ่งนะ ลืมห้ารูได้ไงนะลืมห้ารูได้ไงนะห้ารูหกรูมาเลยครับนะนี่ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ ที สามเจ็ดนะ ก้านยกนะครับก้านยกกว้างเก้านะครับออฟเซ็ตศูนย์ ห้ารูนะครับตัวเตี้ยนะครับสำหรับตัวเตี้ยเซดิชั่นใส่ได้พอดีซุ้มไม่ล้น แล้วก็นี่ครับ อ่าเห็นไหมเอ่ย ที ซี ซี ที ทู นะอ่ามีสองสีนะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆออกเทากันมันๆนิดนึงนะเทากันนะ แล้วก็สีบอลนะ ก็ชุดนี้นะของสองชุดนี้ turn เดิมนะครับเพิ่มที่ หมื่นหนึ่งพัน เหมือนกันครับ ส่วนชุดนู้นนะตัวนี้เพิ่มแค่ แปดพัน เท่านั้นครับนะอ่าล้อเดิมล้อซิ่งมาเลยครับจัดให้นะ อันนี้โปรล้อเดิมนะแปดโมงถึงสองทุ่มนะเปิดทุกวันมาตามกันได้เลยครับผมมามานะรอๆแบบนี้เลยนะฝากด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับวัยรุ่น